สวัสดีค่ะแม่ทองพาเที่ยวค่ะ วันนี้มาอะไรเลยน้องเหมียวหลับสบายค่ะ น้องเหมียวหลับสบาย ตัวผู้หรือตัวเมีย ตัวผู้ค่ะ นี่ก็อะไรนี่ก็อะไร นี่ก็มีบุญ มีบุญนั่งเฝ้าเหมียวเหมียวค่ะ <laughs> มีเหมียวนอนอยู่ข้างบน มีบุญอยู่ข้างล่างค่ะ <laughs> มีบุญ มีบุญเฝ้าไข่เหรอลูก เฝ้าไข่เห็นไหมไอ้ไหมไอ้เหมียวมันหลับปุ๋ยเลย มีบุญนั่งเฝ้า นั่งเฝ้าเหมียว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 นอนหลับไอ้นี่รอยข่วนนี่ไอ้รอยข่วนที่ขาดนี่ มีบุญนะจัดการเมื่อคืนนี้รอยข่วน <laughs> ทำหน้าที่เป็นอะไรกันนี่ เป็นทหารเอกวะเป็นผู้อารักขาน้องเหมียว <laughs> น้องเหมียวหลับปุ๋ยเลยหลับสบายเลย <laughs> มีบุญล่ะ มีบุญล่ะ มีบุญเป็นยาม เป็นยามเฝ้าเหมียวเหมียว เป็นไงลูกฮะ เป็นไง เฝ้าน้องเหมียว น้องเหมียวตื่นแล้ว มีบุญถามว่านอนตื่นหรอพ่อ มีบุญถามน้องเหมียวตื่นละตี้สัน ฟันได้ตัวได้สันจะได้เด็กตัวได้น้องเหมียวสัน มีบุญถาม นั่งเฝ้าเลย นั่งเฝ้าเหมียวเหมียวแล้ว น่ารักไหมมีบุญน่ารักไหม ไม่มีโชคดีได้เด้เมีย ไม่เอาไม่เอาไม่เอานะมีบุญนะ เอาตัวนนไหมเอาสีทองนะไหม จ้องเลย จ้องแล้ว แย่งโซฟากันกับน้องเหมียว เนาะมีบุญห่วง โซฟา นั่งแล้วนั่งแล้ว นั่งเฝ้าแล้วอ่ะนอนเฝ้าแล้ว นอนเฝ้าแล้ว น้องเหมียวตื่นแล้ว เฝ้าน้องเหมียว เล่นกับน้องเหมียว ไม่เอาไม่เอานะลูกเล่นด้วยกันดีๆเล่นด้วยกันดีๆ ไม่เอานะมีบุญนะ ตัวนี้จะไม่ค่อยเล่นกับมีบุญค่ะ ตัวโน้น ตัวโน้นสีทองจะเล่นกับมีบุญ อ่ะ เหลืองมานี่ลูก เหลือง เหลืองมาเล่นกับมีบุญเลย เหลือง เหลืองมาเล่นกับมีบุญเลย นี่ตัวนี้จะเล่นกับมีบุญค่ะ ตัวนี้คนละตัวค่ะ คนละตัว ไม่เอา ไม่เอาลูก ไม่เอา เอ้ย หวงโซฟากัน ฮะ ไม่เอาลูก ไม่เอา อ่ะ ไม่เอาแล้ว กวนกันแล้ว มีแต่คนอยากขึ้นไปนั่งบนโซฟา อ่ะ มีบุญ มีบุญ จะขึ้นไหม อ่ะ เปลี่ยนกับน้องเหมียวเลย มีบุญมาขึ้นเลย ไปขึ้นโซฟาเลย ไป ให้น้องเหมียวลงเลย ให้น้องเหมียวลง อ่ะ น้องเหมียว น้องเหมียวลงไหม น้องเหมียวลงไหม ให้มีบุญขึ้น